ตัวเองด้วยนะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยครับผมขอบคุณมากเหมือนกันที่มาหากันวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยไม่คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้นะครับผม
ละลายเลยนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวเจอกัน
ได้เลยค่ะ
อีก ตอนเย็นๆไม่รู้ว่าที่ไหน
โอ้โห โอ้โห อ่ะ
แต่รู้อย่างเดียวตอนเนี้ยทรงแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ใช่แน่นอนทรงแบบเนี้ย
ทรงยังไงคะทรงยังไงคะทรงยังไงนะคะ
ก็บอกว่าชอบมากอดชอบบ่น ชอบกอดชอบบ่น
โอเคโอเคเอาล่ะ
เจอกันที่ไรก็เรียกว่าน่ารักเรียกว่าคนดีตลอด
เราเรียกได้ไหม
ไหนลองเรียกว่าคนดีสิ
ตายแล้วตอนนี้นะคะ
รู้สึกดีเหมือนกันนะ
รู้สึกดีเหมือนกันค่ะ
ใช่ให้ทุก OST คนดีน่ารักจังนะครับผม
โอ้ย
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ร่วมโหวตนะครับผมให้ได้ T-Pop นะฮะมา3 week แล้วครับสุดยอดมากแอบดูอยู่
ค่ะ เลย
เสมอนะครับใน Twitter นะครับผม
น่ารักมากๆค่ะแน่นอนว่าตอนนี้สุดท้ายนี้นะคะยืนใกล้กับพี่ซีขนาดนี้คือออร่าพุ่งมากถูกต้องไหมคะทุกคนคะ อยากแอบถามพี่ซีนิดนึงใช่ออร่าพุ่งมาตั้งแต่แบบเดินออกจากประตูเลยอ่ะ
จริงเหรอ พุ่งไปไหนฮะ พุ่งไปไหน
ฮะพุ่งมาตรงนี้แหละพุ่งมาคุณซีมีแบบใช้ผลิตภัณฑ์อะไรไหมคะแนะนำหน่อยแนะนำกับแฟนๆของเราสักนิดนึงค่ะ
จริงๆก็อยากจะบอกทุกครั้งครับ basic เราก็ควรแบบว่านอนพักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ
ดื่มน้ำแล้วก็รักษาสุขภาพจิตใจนะครับผมก็เราต้องแบบว่าคิดบวกเบ่งบานมาจากข้างใน
โอ้ ย ค่ะ
ใช่เราก็จะมีความสุขเราก็จะ happy
ว้า
อันนี้ได้จากข้างในแต่ใครไม่มีเวลาเราก็มีตัวช่วยครับเราก็มีใช้
ว
skincare หลายอย่างครับผม
ค่ะ
ที่แบบว่าช่วยบางทีก็มาร์กหน้าครับผมวันไหนที่มาร์กหน้ามาร์กตัวที่แบบว่าไม่ต้องล้างอะไรเงี้ยครับผมใช่
ค่ะ อันนี้ใช้ดีค่ะแนะนำเลยนะคะทุกท่านสามารถไปซื้อตามที่ซีได้เนาะแน่นอนว่าพอใจไหมคะพอใจไหมพอใจไหม
ก็เขินละ
อยากได้อีกไหมอยากได้อีกไหม
นี่นะ พองานเย็นนะ ไปพูดอย่างนี้กับ เขาคนนั้นนะ วันนี้เราต้องให้กำลังใจเขาเต็มที่เขาในที่นี้ไม่รู้ว่าใคร
ค่ะ
เอ๊ะเอาเองเดี๋ยวก็รู้
<laughs> เอ๊ะใครนะใช่ไหม